เลขเคลียร์ล่างสูตรที่สาม งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ โดย อาจารย์แอดคารามาย ดูสถิติสูตรที่สามนะครับ ชอบสูตรไหน จับสองกลุ่มจับคู่ก็ได้ งวดที่หนึ่งเด่นศูนย์สองแปด ออกหนึ่งศูนย์ มาศูนย์ งวดที่สองแปดศูนย์หก ออกห้าแปดมาแปด งวดที่สามแปดศูนย์หกออกศูนย์เก้า มาศูนย์ งวดที่สี่ศูนย์สองแปด ออกศูนย์หก งวดที่ห้าสี่หกสองออกศูนย์สอง งวดที่หก สองสี่ศูนย์ ออกเก้าสอง มาสอง งวดที่เจ็ดสามห้าหนึ่งออกหกหนึ่งมาหนึ่ง งวดที่แปด สามห้าหนึ่ง ออกห้าสาม มีสามมีห้า งวดที่เก้าสี่หกสอง ออกหนึ่งสี่ มาสี่ครับ งวดที่สิบ ศูนย์สองแปด ออกสี่สอง มาสองงวดที่สิบเอ็ด ห้าเจ็ดสาม ออกแปดสาม มาสาม งวดที่สิบสองครับ เด่นห้าเจ็ดสามออกเจ็ดห้า มาเจ็ดห้า งวดที่สิบห้า เจ็ดเก้าห้าออกเจ็ดศูนย์ งวดที่สิบหกกับแปดศูนย์หก ออกหกสี่มาหก งวดที่สิบเจ็ด สองสี่ศูนย์ออกศูนย์แปด มาศูนย์ งวดที่สิบแปดกับสี่หกสอง ออกหนึ่งสี่ มาสี่ งวดที่สิบเก้า หกแปดสี่ เด่นห้าแปด มาแปด งวดที่ยี่สิบห้าเจ็ดสาม ออกสี่เจ็ดมาเจ็ด ยี่สิบเอ็ดกับศูนย์สองแปดออกเก้าสอง มาสอง ยี่สิบสองศูนย์สองแปด ออกแปดศูนย์มาแปดมาศูนย์ ครบ ยี่สิบสามเด่นสามห้าหนึ่ง ออกห้าห้า ยี่สิบสี่เก้าหนึ่งเจ็ด ออกเจ็ดสาม ยี่สิบห้าเจ็ดเก้าห้า ออกเก้าเก้า ยี่สิบหกกับศูนย์สองแปด ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ศูนย์สองแปด ชอบชุดชุดไหน จับเป็น ชุดเป็นคู่ได้เลยครับ เลขเคลียร์ เลขมาครบ เลขมาครบอาจจะมาแค่ตัวเดียว หรือสองตัวบางสูตร อย่าลืมเลขเคลียร์ล่างด้วยครับสามตัวมาตัว ตัดสินใจกันอีกทีนะครับ อาจารย์เอามาฝากเพื่อเป็นแนวทางให้ดูไปก่อนนะ แต่ถ้าอยากดูแบบไม่ต้องคิดอาจารย์คิดให้ก็ แอดไลน์ไปนะครับอยู่ใต้ วิดีโอ หรือจะสมัคร ที่ช่องอาจารย์แอดคารามายนะครับสมัครสมาชิกได้เลย โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าจน อย่าเจ็บ อย่าทั้งจน ทั้งเจ็บ กดติดตามไว้เลยนะครับ ช่องนี้ เลขล่าง อย่าให้เสียโอกาสนะครับ กดแชร์ไม่ต้องก็ได้ถ้าไม่ชอบ กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกด แต่อย่าลืมกดติดตาม ถ้าไม่อยากให้ใครได้ดี อย่างน้อยตัวคุณเองแหละได้ดี ถ้ากดติดตามนะครับ ขอให้โชคดี ทุกคน